สวัสดีครับ ชื่อพีครับผมตอนนี้อายุ 23 ปีนะครับ ตอนนี้ทำงานเป็นฝ่ายบุคคลนะฮะวันนี้มากับคู่เดทฮันนี่ครับ คิดไหมตอนนั้นเขาจะเลือกเราออกจากรายการก็ไม่คิดครับ เพราะว่ามีคนเปิดไฟต้องหลายคน แต่ก็เซอร์ไพรส์โดน take ออกมาก็ครับ
คุณดับไฟหนึ่งคนแล้วรอตรงนั้น เพราะว่าคนที่คุณเลือกจะเดินไปรับคุณถึงที่ เดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะฮันนี่ ปรายพินเจริญวิชิตชัยเดชนะคะ อายุ 24 ปีค่ะ อาชีพปัจจุบันก็เป็นนักแสดงและนางแบบค่ะ คู่เดทพีค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เหรอคะ คือเอากันแบบว่าไม่ต้องโกหกแล้วกันเนาะ ก็คือเราก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ไม่ได้คุยกันมานานพอสมควรค่ะ แต่ว่าสำหรับการที่ตัดสินใจเลิกคุยเนี่ย ฮันไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะคะ เป็นทางพีตัดสินใจที่จะ หยุดคุยค่ะ
เป็นทุกคู่แหละครับ เกิดความแบบไม่เข้าใจกันไม่ตรงกันมากกว่า มันก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ ก็เราก็เป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องนี้ขอไม่เล่าดีกว่าครับ เพราะว่าเราได้ตกลงกันไปแล้วว่าเราจะรู้กันแค่2คนเท่านั้น และเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ขอไม่พูดดีกว่า
ปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายค่ะเราต้องยอมรับว่าคู่ของเราค่อนข้างที่จะ กระแสแรงพอสมควรแล้วก็เป็นที่จับตาของบรรดาแฟนคลับ มันก็มีผลต่อความรู้สึก แล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็กดดันค่อนข้างไปในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ